สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ วันนี้แอร์ก็จะมาทำเป็นคลิปนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดในราศีธนูบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้แอร์ก็ได้สุ่มหยิบไพ่มาให้แล้วนะคะ มีทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เพราะว่า สุ่มเปิดให้จากไพ่หลายสำรับนะคะ ก็จะได้ไม่เสียเวลากัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแอร์ก็ต้องขออนุญาตแนะนำก่อนว่าการทำนายในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ขอให้ฟังแบบกึ่งๆคลายเครียดนะคะ กึ่งๆบันเทิงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าเกิดรู้สึกว่าเออตรงนี้มันดีนะคะ ก็ขอให้นำไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตรงกับเราเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้ฟังแล้วก็ข้ามผ่านไปเอาล่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ของชาวราศีธนูคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ เป็นภาพการยื่นเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ โอ้โห ราชินีถือเหรียญค่ะ ภาพการกรวดน้ำนะคะ อืม judgment นะคะ มีใครกำลังรอเอ่อให้คุณทำบุญให้เขาอยู่หรือเปล่านะคะ มีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญขึ้นมาหลายใบ มีไพ่สี่เหรียญนะคะ มีไพ่ราชินีเหรียญ แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญด้วยนะคะ beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพของการหลับไหลนะคะะเดี๋ยวขอวางไพ่ให้ดีๆนะคะ คุณมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญนะคะอ่าขึ้นมาหลายใบนะคะชาวราศีธนูบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระทำบุญนะคะ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ที่เห็นหลักๆเลยนะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ ความมั่นคงนะคะ ทางการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณเป็นคนประหยัดนะคะ เป็นคน ขยันขันแข็งด้วย แล้วก็เป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีไพ่เหรียญนะคะ ขึ้นมาสองใบตรงนี้ชาวราศีธนูบางท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน การบัญชีธนาคารนะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ การที่คุณเป็นคนรอบคอบเนี่ย หรือว่าเป็นคนที่พิจารณาคิดก่อนใช้นะคะลำดับความจำเป็นนะคะ อันไหนจำเป็น อันไหนสำคัญไม่สำคัญนะคะ แล้วก็รู้จักฝากเงินให้มันถูกที่นะคะ รู้จักบริหารการเงินที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันงอกเงยนะคะ อย่างเช่น เรื่องของการซื้อสลากใช่ไหมคะ ซื้อสลากออมสินก็ได้นะคะ การซื้อประกันชีวิตก็ได้นะคะ การลงทุนในกองทุนรวมต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะนำเงินไปลงทุนใน ทองแท่งนะคะ ทองรูปพรรณแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นไหมคะ ทองก็มีราคาสูงขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้การลงทุนนะคะของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าการที่คุณเป็นคนประหยัดอดออมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าถึงกับแบบเออคิดมากจนเกินไป อะไรที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนะคะ ก็ควรที่จะต้องจ่ายนะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าก็จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละนะคะ เกิดขึ้นจากการที่ตัวคุณเน่ะเป็นคนรอบคอบนะคะ ประหยัดอดออมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่มองไปที่ข้างหน้านะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะไป มีชีวิตแบบไหนนะคะ อยากจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ อยากจะมีความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคต วันนี้คุณยอมอดนะคะ คุณยอมใช้จ่ายน้อยลงสักหน่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ วันนี้คุณยอมประหยัดนะคะ เพื่อที่วันหน้าเนี่ยคุณจะมีความเอ่อเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น ครอบครัวเป็นอยู่สุขสบายเนี่ยก็คือเป็นข้อดีของคุณนะคะอ่ะแล้วก็ใครบางคนนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ คนหางานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ หรือบางคนนะคะที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะได้นำความฝันนะคะ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถนัดนะคะ งานที่คุณรักเนี่ยอาจจะมาทำเป็น งานเสริมก็ได้นะคะ มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณรักนี่แหละ บางคนมีความสามารถนะคะในการวาดรูปนะคะ ในการถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีหัวทางด้านศิลปะความคิดจินตนาการดีนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ บางคนก็ไปทางเรื่องของการแต่งนิยายขายอ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความครีเอทีฟนะคะ หรือว่าเรื่องของการวาดรูป การแต่งรูปนะคะอ่ะแบบนี้ก็ทำเป็นไอเดียได้เหมือนกันอ่ะเพื่อนๆอาจจะเห็นนะคะ อย่างช่วงนี้เขามีเรื่องของฮิตฮิตเรื่องวอลเปเปอร์มือถืออ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจ ศึกษาในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะนำเป็นรายได้เสริมของเราก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ พอให้เพื่อนๆแบบพอเห็นภาพเนาะว่าเออเราจะนำไอเดียหรือว่านำสิ่งที่เราชอบเนี่ยมาทำเป็นรายได้ได้ยังไงนะคะอ่ะก็ให้เริ่มต้นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักนะคะ สิ่งที่เราถนัดหรือว่าเออเรามีความชอบนี่แหละนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าการไปเริ่มต้นในสิ่งที่ยากเลยบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเออเราท้อนะคะ ก็ลองเริ่มจากของใกล้ตัวนะคะ สิ่งที่เราแบบมีความรู้มีความถนัดอยู่แล้วก็ได้ นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าการเงินของคุณน่ะมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ให้การสนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำนะคะ หรือว่าทำงานค้าขายนะคะ แล้วก็หรือว่าจะทำเป็นฟรีแลนซ์ก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำมาค้าขึ้นนะคะ มีลูกค้าเข้ามานะคะ คนทำงานกินเงินเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนเงินเดือนหรือว่าได้รับเงินพิเศษนะคะ อาจจะเป็นเงิน โอ ที เงินตกเบิกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นบางอย่างนะคะ ช่วงนี้การเงินจะดีหรืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ เพศหญิงให้การเมตตาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะอ่ะคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณป้านะคะ เป็นคุณน้าเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราติดขัดจริงๆนะ จะได้รับการช่วยเหลือทีนี้เมื่อได้รับเงินมาแล้วนะคะ ก็ต้องแบ่งออกไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ ตามที่เราพอจะช่วยได้ก็ไม่ต้องถึงกับแบบเออเยอะมากเกินไปนะคะเอาที่เราพอจะช่วยได้เช่น ช่วยเหลือให้กับให้เงินนะคะ คนขอทานนะคะ หรือว่าคนที่เขายากลำบากนะคะ ช่วยเหลือคนที่ยากจนนะคะเอ่อเด็กเล็กอย่างนี้ก็ได้เด็กที่ยากจนนะคะ เด็กที่บางทีแบบพวกเด็กป่วยอะไรอย่างนี้อ่าถ้าเราพอช่วยไหวก็ช่วยเขาบ้างนะคะ แล้วก็เวลาทำบุญนะคะ อุทิศบุญแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะคะ จะให้ใครก็แล้วแต่อาจจะเป็น ให้ญาติญาติเรานะคะที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเราก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะให้เทวดาประจำตัวเรานะคะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านเรานะคะพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาที่เราเคารพนับถือท่านนะคะเวลาทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้ท่านด้วยนะคะะนอกจากนี้นะคะใครบางคน ที่เจ็บป่วยอยู่นะคะอาจจะเป็นตัวเราเองนะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะคนในบ้านเรานะคะที่เจ็บป่วยอยู่ในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวดีนะคะมีโอกาสที่จะหายนะคะอาการก็จะดีขึ้นนะคะจะได้เจอคุณหมอดีเจอยาดีนะคะเจอ การรักษาที่ถูกต้องกับโรคนะคะอาการที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะหรือว่าใครที่หายแล้วหมายถึงว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแต่ว่ามาอยู่ในช่วงของการพักฟื้นที่บ้านนะคะร่างกายมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูนะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็พยายาม เเขาเรียกว่าอะไร ปฏิบัติตัวนะคะตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะอย่างเคร่งครัดคุณหมอให้ทานยาเช้ากลางวันเย็นเราก็ทานตามนั้นทานต้องทานยาจนหมดไหมมีนัดคุณหมอเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะอ่ะมันเป็นเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะจะได้รับข่าวดีเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับข่าวดีหรือว่าคุณรอข่าวอะไรบางอย่างอยู่ ก็จะได้รับข่าวอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปสอบนะคะหรือว่าไปสัมภาษณ์มานานแล้วนะคะแต่ว่าเอ๊ะยังไม่ได้รับการติดต่อมาสักทีนะคะว่าเอ๊ะตกลงจะได้งานไหมหรือว่าเขาเลือกใครไปแล้วหรือยังเนี่ยมันจะมี ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นเข้ามานะคะการประกาศข่าว การประกาศข่าวการเริ่มต้นนะคะแล้วก็อีกใบอ่ะใบนี้ก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นเหมือนกันก็เป็นไปได้นะคะชาวราศีธนูเนี่ยถ้าเกิดว่ารอข่าวเรื่องการสมัครงานนะคะการสอบบรรจุแข่งขันนะคะอ่ะ อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณรออยู่เนี่ยคุณจะได้รับทราบข่าวในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะจะมีการประกาศจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณนะคะให้คุณได้รับทราบทีนี้นอกจากนี้นะคะมาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยชาวราศีธนูในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนนะคะบางคนเนี่ยนอนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอบางคนแบบหลับๆตื่นๆนะคะมีปัญหาออพอลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ยกลับไปนอนไม่ได้อีกแล้วนะคะมันเหมือนกับว่ามันเลยเวลาแล้วแล้วมันนอนยากนะคะก็ต้องดูแลตัวเองสักนิดนึงนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอนนะคะก็พยายามอย่านอนดึกมากจนเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการ ช่วงนี้ทานอาหารเยอะนะคะอาจจะมีอาการแบบ แน่นท้องนะคะท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรือว่าท้องผูกนะคะระบบขับถ่ายมันไม่ค่อยดีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราทานอาหารเยอะแบบมีการกินเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆน้อยๆในบ้านแต่ว่าแบบมันกินต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบแน่นๆท้องในช่วงนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะคุณมีไพ่ตัวช่วยอีกใบหนึ่งนะคะคุณได้ไพ่ทำบุญข้าวสารนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะ อยากจะทำบุญเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะในช่วงของปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะแต่ไม่รู้จะทำบุญอะไรนะคะก็ ทำบุญถวายข้าวสารนะคะทำบุญถวายข้าวสารเข้าวัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะช่วยเติมเต็มช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะทำอะไรก็ไม่ติดขัดแต่ถ้าเกิดว่าเออเราไม่สะดวกที่จะไปวัดจริงๆนะคะอ่ะ แต่ว่าเราพอที่จะเออใส่บาตรได้นะคะก็ไม่เป็นไรก็ทำบุญก็ใส่บาตรตอนเช้าก็ได้เรียกว่าเป็นการทำบุญถวายอาหารก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยจะนอกจากข้าวสารแล้วจะ ทำบุญเป็นอาหารแห้งอย่างอื่นเพิ่มเติมไปด้วยก็ได้อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ มีวิธีการทำบุญที่ตัวเองชอบหรือว่าสนใจอยากจะทำบุญอยู่แล้วก็แล้วแต่เลยอันนี้ก็เป็นแค่พอเป็นไอเดียนะคะพอให้แบบเออเผื่อใครที่แบบเอออยากจะทำบุญแต่ไม่รู้จะทำบุญอะไรดีในช่วงนี้อ่ะก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะวันนี้ก็ เล่าเรื่องข่าวดีนะคะข่าวสารข่าวดีนะคะที่เขาอยากจะให้คุณอัปเดตนะคะในช่วงหนึ่งเดือนนี้ให้กับชาวราศีธนูเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะแต่ก็อยากจะขออวยพรนะคะให้กับชาวราศีธนูขอให้ได้รับทราบข่าวดีในเร็ววันนี้เร็วๆนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ